สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ธรรมพาบอกได้คือเก่าครับ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องครับมาอยู่ที่บ้านโนนสะแบงครับตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ มาอย่างวันที่มื้อนี้นี่ครับมาตามให้กำลังใจทีมงาน เครื่องเสียงจากลูกเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมิครับ มาทำการปิดวง ปิดวงของทีมงาน อรดีแบนด์นะครับแอนอรดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นแอนอรดีครับ หม่องรถปิกอัพคันขาวๆนั่นที่เป็น หมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับ ปิดวง มืออื่นเนาะลูกพี่เนาะ <coughs> นี่ครับ
มื้อนี้มาเก็ตระบบ เวทีนี้
มือนี้มา เซตระบบเวทีคอนเสิร์ตแอนอรดีครับซึ่งเซตนี้ไฟอาจจะแจ้งซองจอโทรศัพท์นะครับเด้อตู้เบสชอช้างครับ เสียงกลางแหลมชอช้าง power ชอช้างทั้งเซตคือ
สร้างทั้งเจ็ด
ช้างออดิโอ ซิสเต็มทั้งระบบครับเวทีคอนเสิร์ตแอนอรดีและก็ หมอลำใจเกินร้อยครับจะเป็น ตู้เบสชอช้างกลางอเมเจอร์นะครับ อันนี้เรามาศึกษาหาความรู้ครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ อันนี้ ก่อนที่มีการแสดงครับ ทาง ผู้บริหารครับ นี่เจ้าของแบรนด์ช้างออดิโอซิสเต็มครับก็ต้องมา เช็คดูว่าทุกอย่าง มันมีความพร้อมบอ ของน้ำมีหันเด้อ รูปท่องอะไร <laughs> มีความพร้อมบอต้องมาเช็คเบิ้ง เอ่อเบสกลางแหลมนะครับว่า ชุดนี้เป็นครั้งที่สองในการมา present งานครับ เทื่อแรกก็คือ present อยู่บุญเดือนหกครับ งานเจ้าพ่อ งานเจ้าพ่อพญาเลเฮานะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งบรรยากาศกันครับตอนนี้เครื่องปั่นไฟมาฮอดตอนนั้นบ่ทันได้ติดครับเพราะว่า อาจจะจอดไว้หลายมือครับ <coughs> จอดไว้หลายมือแล้ว แบตอาจจะมีปัญหาครับก็เลยมาติดเครื่องปั่นเพิ่งติดได้ตะกี้นี่ครับ นี่ครับพาเบิ้ง บนเวทีของ ทีมงานซาเวฟครับ ทีมงานซาเวฟจาก จังหวัดชัยภูมิครับลูกหลานเจ้าพ่อพญาเลครับ พาขึ้นไปเบิ้งเทิงเวทีกันครับพี่น้อง เบส ยี่สิบสี่ครับ กลางสิบสองครับ จาก ช้างออดิโอซิสเต็มทั้งระบบนะครับ มืออื่นเด้อนำให้กำลังใจครับ มา ฟังร่วมกัน นะครับพรุ่งมือนี่ที่เป็นเซตนี้ครับ เซตฟังนี้ เปิดนะครับ แสงสีเสียงครบอลังการงานตาจากทีมงานซาเวฟลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมิ ทีมงานมืออาชีพ จากดินแดนมะขามหวานจังหวัดชัยภูมิครับ พร้อมนั้นระบบ เสียบ่เสียเดี๋ยวควักแขนเมียมาฟังกันครับมืออื่นเด้อให้กำลังใจ อยู่ที่บ้านโนนสะแบงครับ ตำบล ขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัด มหาสารคามครับพี่น้อง เวทีแอนอรดีนะครับจะเป็น ระบบเสียงช้างออดิโอซิสเต็มทั้งระบบนะครับ แล้วก็เวทีหมอลำใจเกินร้อยปิดวงเนาะ ครับตู้เบสชอช้างกลางอเมเจอร์ครับ วันนี้เรา เป็นคำขอนะครับของ ทีมงาน พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิครับว่า เอามาลองเบิ่งเนี่ย มันที่เปิดดังบ่มันที่เป็นยังไงบ่มันที่ดีมันที่เหมาะสมกับการใช้งานบ่ นะครับเรา เข้ามา เอิ้นว่าทำการวิจัยนะครับศึกษาเรียนรู้นี่ บ่ยอมครับ
เอากล้องแหลกกล้องแหลกกันมีคนก็ออกมาน้ำถือว่า
เอาอยู่ไสล่ะ
อ่อนไม่ได้ออกคอคอดมาให้น้ำแจก เอ้าจุดนี้เลยสินะ โอ้คอดอยู่ในแหลกนั่นเอา ตายซะด้วย
ไม่ใช่นี่ละไม่ใช่ลังไฟกับลังเขาเบิดสำนักแล้วผมจะได้เหรอ
ตาย มาเฝ้าอีหลีในห้องกันเนี่ย
นี่เลย จะฟาวหรือไม่รู้อะไรไม่รู้
ก็เห็นคนหมดเลยเนี่ยไปบ้านน่ะ เขาหัวก็ได้ออกมาออกมาพร้อมเลยเนี่ย มันมีกับกล้องไหน นี่นะกล้องแหลก
แล้วว่าอยู่บ่แม่นพ่ออยู่เอาไม้มันล็อก
ทอดอ่ะเขาโทรบอกเว้ย
แล้วก็เห็นอยู่นี่ว่า
มันจูนได้เลยสินะ ตาย นี่ไหนมาเนาะ
ไม่ไหนอ่ะ
ไม่ได้เอาค้อนมาน่ะ
ไม่ว่าบ่ได้หรอ
ไปแย่งมึงเลย
เอา
ขึ้นอีกจักน้อยนะมันทางนั้นมันสูงกว่านี้น้อยนึง
ตาเหยียบนะ
ตอนนี้กำลังลองระบบไฟครับ เอา เตรียมกระบวนการดูครับพี่น้อง ตอนนี้มันแสงสว่างเพียงพอครับ ถ้าให้เบิ่งแต่การ เช็คคลื่นเช็คไฟ เตรียมระบบฟืนระบบไฟครับ เตรียมรัน ตุ่มต่ำมาลึงตึงตั้งโต๊ะตึกโต๊ะ
ไปไปไปว่ามัน มันไหวอ่ะ เออจะไป เอามาเถอะวะ นี่ตอนนั้นวะ เอาเอาไหม เอา อ่า ที่ไหนมันจะไปอยู่บ้าน มันเลยก็
บอกไปอย่างนู้นเอาเราบอกความตรงนู้น เอาทีนี้ใส่ล็อก
อันนี้อันนี้ออกแล้วเดี๋ยวเอ๊ะ ก็จะเอา